เอาละครับผมสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับผมอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม ก็หลังจากที่เราไม่ได้ลง คลิปมาหลายวันละหลายวันหลายวันไม่ได้ลงนะครับผม วันนี้เป็นวันอัปเดตเกมใหม่ของเกม Point Blank ของเรานะครับผมเนาะ ก็มีซีรีส์ใหม่เข้ามานะครับปกติผมจะไม่ค่อยได้รีวิวซีรีส์เท่าไหร่เนาะแต่ว่ารอบเนี้ยมันเป็นซีรีส์ที่คุ้มค่านะครับคุ้มค่าส่วนตัวผมมองว่าคุ้มค่ากับการเสียเงินนะครับผมเนาะ ก็คือรีวิวอ่ะรีวิว เป็นซีรีส์ไฟนะครับผมเนาะอ่า เป็นซีรีส์ไฟนะครับผมเนาะซีรีส์ไฟนะครับเป็นไฟที่ไม่ใช่ไฟปกติอ่ะ <laughs> คือบอกว่าไงดีวะนะนั่นก็คือซีรีส์ตัวนั่นแหละนะใครอ่านภาษาอังกฤษออกก็อ่านเอาเองก็แล้วกันนะครับผมตกอังกฤษนะ บอกเลยเราตกอังกฤษนะครับผมเนาะแล้วก็โอเคครับก็ซีรีส์ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ที่สวยงามมากครับซึ่งซีรีส์ตัวนี้มันจะเป็นซีรีส์ไฟที่มันคู่กับซีรีส์น้ำแข็งที่เป็นบาเลตและเป็นตัวละครนะครับรอบนี้มาในธีมของปืนอาวุธอื่นนะครับผมแต่ว่าจะไม่ได้มีคิสซูเปอร์วีมานะครับมันจะเป็นสายแบบสายไรเฟิลเลยสายไรเฟิลส่วนใหญ่นะคือไรเฟิลทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีกลเบาครับรอบนี้แล้วก็จะเป็นสาย snipe ที่จริงผมอยากเล่น snipe นะแต่ว่า cash ผมไม่พอนะครับ มันใช้เจ็ดเอ้ยเจ็ดร้อยไม่ใช่มันใช้เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า cash แต่ผมมีเก้าร้อยสิบสอง cash ซึ่งไม่พอนะครับ ปืนที่เราจะเล่นเนี่ยก็อาจจะเป็น เค ทู ซี นะครับ เค ทู ซี เนาะที่จริงผมอยากเล่นตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจริงๆอยากเล่นตัวนี้นะ ก็คิดอยู่ว่าจะเล่นเป็น เป็นอักตัวนี้ดีไหมหรือว่าเราจะ เล่นเป็น เอ็ม เอส บี เอส เอ่อ เอ็ม เอส บี เอส นี่ก็นานๆทีนะครับหรือว่าจะเล่นเป็น เค ทู ซี เค ทู ซี ดีกว่าไหมเนาะ จัดไปเลยครับหนึ่งวัน ตาบเรียบร้อยเดี๋ยวผมไปเอาเอฟเฟกต์ออกนะครับผมเนาะ ก็สีสันสวยงามนะครับเรื่องของการออกแบบนะครับสีสันสวยงามครับผมเอฟเฟกต์นี้จัดเต็มเลยนะครับเอฟเฟกต์ปากกระบอกปืนเอฟเฟกต์เมื่อเรายิงโดนศัตรู เอฟเฟกต์ของตัวปืนนะครับมีออร่ามีไฟกระพริบกระพริบอยู่แล้วก็เอฟเฟกต์กรอบจอเมื่อเรายิงโดนศัตรูหรือเราโดนซีรีส์นี้ยิงจะมีเอฟเฟกต์กรอบจอนะครับแล้วก็เมื่อ ศัตรูโดนปืนกระบอกนี้ยิงตายก็จะมีเอฟเฟกต์กรอบจอแล้วก็มีไอคอนพิเศษขึ้นมานะครับอีกสุดท้ายก็จะเป็นกล้องนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็มีหลายกระบอกนะครับก็จะลักษณะประมาณนี้ เนาะ ประมาณนี้ อันนี้ เอช เค นะครับ อันนี้ปืนกลเบาตัวใหม่นะครับเป็นเวอร์ชันอัปเกรดเนาะ ลองไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับอันนี้ เอ็ม เอส บี เอส นะครับ เค ทู ซี คา เก้าแปด เค แล้วก็ ที ทู นะครับผมเนาะ แล้วก็มีพกด้วยอีกหนึ่งกระบอกนะครับ โอเคครับรายละเอียดก็ประมาณนี้ครับผม ฉายาที่จะใส่ของแบบผมเนี่ยผมจะเล่นเป็น ฉายาคุมสี่ละกันนะครับผมสำหรับ เค ทู ซี นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องบอทกันดีกว่ามันชักจะยาวจะห้านาที ครับผมเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือหน้าตานะครับ หน้าตาจะประมาณนี้เลยครับทั้งสีสันทั้งเอฟเฟกต์โอ้โหสวยงามมากนะครับจัดเต็มครับผม เอฟเฟกต์ไฟปากกระบอกปืนก็เท่นะเห็นไหม เท่อะเท่มากเท่มาก อุ้ย อืม ยังอยู่นะปืนเรา จะระเบิด อุ้ยโอ้โหโดนโดนโดน อืมต้องค่อยๆยิงนะปืน โอ้ยได้ตัวหนึ่งว่ะ เอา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  ยิงมาจากไหนเนี่ย โอ้ยยิงไม่โดนหัวชิบหาย โอ้โห ดีนะเขายังไม่ทันลั่นอ่ะ อุ้ยไอ้เจ้าหัวแตก ระเบิดเยอะมากระเบิดเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อ่าอ่ารู้จักช่องแคบมาริกาไหมหนู ถอยก่อนถอยก่อน ค่อยเป็นค่อยไปครับใจใจเย็นๆนะ อะไรหนู โอ้ยหัวแตกว่ะ อุ้ย อ้าวได้ระเบิดเฉย ตกใจหมด โอ้โห ปืนนี้นะถ้ายิงโดนอ่ะมันแรงมากๆครับ ถ้ายิงโดนนะ เออเออโดนสักที ค่อยๆยิงครับปืนเรา ยิงเร็วไม่ได้แต่มันยิงไม่โดน อ้าวเปิดระเบิดด้วยเหรออ้าวเปิดระเบิดซ้ำเกาะ อุ้ยไอ้ อ๋อโดนโดน โดนโดนโดน มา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  ไอ้สองหัว จะจะยิงใคร เออโดนสักทีเยอะ หลบก่อนหลบก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมอะใจเย็น เริ่มลนเริ่มลน <laughs> อ้าวโดนโดนเคาะไปเรื่อยๆ เออโดน ไอเราก็รอให้โดนต้องนานแล้วไม่โดน ระเบิด อุ้ยไม่ทัน ไม่รู้ทำไมนะแต่ส่วนตัวชอบโหมดเนี้ยมันสนุก คือมันมีอะไรให้ทำอ่ะ อืม พอบางทีเราเล่น deathmatch อย่างเดียวแล้วมันเบื่อเนาะ deathmatch วางเบิดอะไรเงี้ย อุ้ยไอ้เต็มหน้ามันเลยนะสำหรับโหมดตัวนั้นนะ โหมดยึดจุดนะครับกำลังสนุกเลยครับคนเล่นอ่า คนอะ สิบหกคน หัวแตกหัวแตกเลยหัวนึงโอเค ถ้ายิงไม่แตกนี่ผมแตกนะเนี่ย อุ้ยไม่ทัน อ้อหัวแตก ส่วนตัวอยากเล่น เอช เค นะ เพราะว่า เค อ้าวเอาหัววิ่งมาชนกระสุนว่ะ ขอบใจมาก อุ้ย อีกนิดก็ตายแล้ว ลายตัวเอง อืมเอาผมเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย เอ้า <laughs> อะไรเนี่ยเอาหัวมาชนกระสุน <laughs> โอ้ยนึกว่าจะไม่ตายซะละ ใช่เอ๋โดนหัวไหมไม่โดน เออไปจะโดนยิบหาย เฮ้ย เดินมาตรงๆอย่างนี้เลยพี่ ไหนละ หัวแตกเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ย ครับ โอ้ยไม่ทันโดน เอส เอส สาม โอ้ยข้างบนก็มีข้างล่างก็มีเด้อเด้อเด้อ เกือบตายแล้วนะ ตัดเดียวลวก
Double kill. Triple kill. Headshot. Double kill.
อุ้ยเกือบแตก
Triple
อุ้ยเลือดเหลือหนึ่งโอ้โห โอ้ยเลือดเหลือหนึ่ง เฮ้ยจ้า ระเบิดไป อืมใจเย็น ไอ้
Headshot. Triple kill.
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วผม
Chain killer.
โอ้นึกว่าจะไม่ตายซะด้วย
Chain killer.
อุ้ย อยู่ไหนจ๊ะ
Chain killer.
ไม่ตาย โอ้กระสุนหมด เติมเลือดแล้วด้วย โอ้โหไอ้เหี้ย
Double kill. Blue team win.
เจอใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย